คุณผู้ชมครับและตอนนี้ครับพบอิทธิพิชิตโชคครับเดินทางมาสู่เกมที่สามในในภารกิจตะลุยโรงงานของสาขารามคำแหงนี้แล้วนะฮะและตอนนี้ครับเป็นเกมกรุสมบัติสวิงกิ้งแล้วฮะคุณผู้ชมครับและดูตรงข้างหน้านี้นะฮะผมนับตรงข้างหน้านะครับหลังจากให้สัญญาณนะฮะเหรียญทองในแก้วใครมีครบสองเหรียญก่อนไม่สนใจว่าใครดีดมานะฮะครบสองเหรียญก่อนชนะไปเลยโอเคไหมฮะถ้าโอเคนะครับพร้อมแล้วนะฮะคงไม่ต้องมีการเป่ายิงฉุบเพื่อเลือกแดนกันนะฮะตอนนี้เลือกกันเรียบร้อยแล้วนะฮะถ้าพร้อมแล้วกรุสมบัติสวิงกิ้งไปครับคุณผู้ชมครับจับตาดูดีๆฮะว่าเม็ดแรกใครจะมาก่อนด้วยฝีมือตัวเองหรือฝีมือของเพื่อนนะฮะคุณนั่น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 ดูผู้หญิงดูผู้หญิงคุณผู้ชมครับและดูครับว่าแก้วใครจะลงก่อนฮะอันแน่ พี่ศักดาขอบคุณพี่มุกพาด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับขอได้รับความขอบคุณจากพี่ศักดาครับผม ค่อนข้างจะต้องใช้ความแม่นยำสูงเลยทีเดียวฮะคุณผู้ชมครับดูกันว่าใครถึงก่อนเท่านั้นเองฮะโอ้โหแหมดีดกัน ดีดกันสนุกสนานเลยทีเดียวนะฮะตอนนี้ฮะ โอ้โหดีดเข้าติ่งหูผมเลยครับพี่ครับจริงๆเราน่าจะคุยกันดีๆได้นะครับพี่ครับแหม จับตาดูดีๆฮะจะมีการโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหคุณผู้ชมครับมาแล้วหนึ่งฮะคนละหนึ่ง คุณผู้ชมครับและตอนนี้ฮะ ขึ้นขึ้น เรียบร้อย โอ้ย โอ้โห สคริปต์พระเจ้าจริงๆคุณผู้ชมครับให้ดีดอีกทีไม่ได้นะแบบเนี้ย อู้ตายแล้วค้างอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็มาดันของเขาลงแม่ พี่พงษ์พัฒน์ของเราเป็นเกิดมาเป็นผู้ให้จริงๆเลยนะครับนี่แหละฮะคนทำ พี เอส ไอ ได้เพราะเรารู้จักการให้นะครับและเกมนี้จบโคตรเร็วอย่างไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมครับผมยังไม่ทันได้เหนื่อยเลยฮะและพี่ไพรัตน์ของผมก็เข้าวินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
มีไปอันเดียวเองครับ
ดีดไปอันเดียวลงสอง
ครับ
นี่แหละครับถ้าอย่างนั้นในฐานะผู้ชนะจะด้วยฝีมือหรือดวงก็ตามแต่โฆษณาร้านอะไรครับ
เอ่ออยู่ธนพัฒน์ครับกมแปดครับ
ธนพัฒน์กมแปด
ครับ ครับผม
มีบริการอะไรบ้างที่ร้าน
ก็ติดตั้งจานดาวเทียมแล้วก็บริการหลังการขายเลยครับ
นี่เบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์โทร
ศูนย์แปดเจ็ดห้าสี่เจ็ดหนึ่งห้าหกสามครับ
นี่เหมือนกับท่องไว้เลยนะคุณผู้ชมเหมือนจะรู้ตัวเลยนะว่าฉันได้โฆษณาแน่นอนนะฮะและอีกสามท่านที่เหลือแน่นอนว่าอยู่ในกรุงเทพนะครับผมยังไงก็ลองจำหน้านี้เอาไว้แล้วก็ไปสืบหาในเว็บไซต์เอาเพราะคิดว่าช่างพีไอของเราเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตากันดีทุกคนอยู่แล้วคุณผู้ชมครับเดี๋ยวดูเทปหน้านะฮะว่าจะเป็นเกมอะไรและใครจะเป็นคนได้รางวัลไปง่ายๆแบบนี้เลยหรือเปล่าตามลุ้นกันเองวันนี้พบอิดลาไปก่อนพร้อมกับทุกท่านในนี้นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ